เอกหนุ่มเจมมานะฮะที่ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงสายๆนะฮะผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยแหละก็ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวเตือนแฟนๆนะฮะบอกว่า IG เจมมาโดนแฮ็กนะคะ ถ้ามีข้อความอะไรส่ง direct ไปใน IG ของใครผ่านชื่อเจมมาเนี่ยแหละ แล้วมาอ้างตัวว่ามาจากอินสตาแกรมอ่ะก็อย่ากด เพราะถ้ากดไปอ่ะโดนแฮ็กต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ค่ะ ส่วนทางนี้กำลังหาทางแก้ไขอยู่ แก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ก็ตั้งใหม่พยายามอยู่ค่ะนะฮะอันนี้เขาก็ชี้แจงมานะฮะ
แล้วพอเราเข้าไปดู Instagram ส่วนตัวของเจมมาที่ใช้ชื่อว่า James_James มานะฮะก็รูปโปรไฟล์เนี่ยตอนนั้น
อันเนี้ย อ๋ออันนี้ตอนแก้คืนมาได้ละ
ตอนแก้แต่ตอนที่ถูกแฮ็กไปเนี่ยรูปโปรไฟล์นะครับถูกเปลี่ยนไปเป็นโลโก้ Instagram เนี่ยเป็นสีดำเลยนะเป็นพื้นสีดำแถมบัญชียังถูกตั้งเป็นแบบส่วนตัวเป็น private ด้วยนะฮะรูปที่โพสต์เนี่ยถูกทยอยลบไปเรื่อยๆเลยนะพอได้คุยกับทางผู้จัดการส่วนตัวก็พบว่ามี direct message เนี่ยเข้ามาเขาใช้ชื่อว่า IG w Philly Badges คืออะไรสักอย่างนี้แหละ
คือมันจะคือ IG Verify เนี่ยแหละฮะแต่เขาสลับคำสลับตัวอักษรตัวเดียวนะฮะ
อ๋อ อ๋อถ้าเราอ่านไม่ดีก็จะเป็นแบบอย่างที่ฉันอ่านใช่ไหม
เราก็จะเข้าใจว่าเป็น IG Verify แต่แค่เขาสลับตัวอักษรตัวหนึ่งระหว่างตัว
อ๋อแต่พอดีฉัน อ๋อมัน Verify อ๋อแต่ว่าถ้าเขาสลับตัวอักษรเฉยๆI
I กับตัว F อะ
กับ F
I กับ F เขาสลับกัน
ที่จริงมันต้องเป็นแบบว่าอ๋อฉันเลยอ่านเป็น IG Verify
ใช่ฮะก็เหมือนว่าให้ยืนยันตัวตนเนี่ยแหละฮะซึ่งทางคนที่ส่งมาเนี่ยเจมาก็เข้าใจว่าเฮ้ยเขาส่งมาให้เรายืนยันตัวตนอย่างนี้ก็เลยกรอกข้อมูลอะไรให้เขาไปเสร็จสรรพปรากฏว่ามารู้ตัวอีกทีอ้าว IG อ่ะโดนไปซะแล้วนะฮะ
อ๋อ โดนแล้ว เฮ้ยเอาจริงนี่มันสลับตัวแบบว่าแค่สองตัวเอาตัวระหว่าง
สลับตัวเดียว ตัวเดียว
I กับ F ไง
I กับ F เลยอ่ะ
คือถ้าเป็นคนที่อ่านภาษาอังกฤษแบบเร็วๆอ่ะกว่าสายตาและเข้าใจเลยอ่ะก็คือจะอาจจะหลงกลได้แต่ถ้าอย่างเราเราอ่านเป็นตัวไง IG Verify Badges คืออะไรวะอันนี้อาจจะงงใช่ไหมแต่ถ้าแบบมันใช้คำแบบ
อ๋อ
IG Verify อะไรเงี้ยจะเข้าใจได้ไง
ใช่ฮะซึ่งล่าสุดผู้จัดการของเจมมาเนี่ยแหละฮะช่วงดึกๆเย็นๆที่ผ่านมาเขาก็ได้แจ้งข่าวดีนะฮะบอกว่าสามารถกู้ IG ของเจมมากลับมาได้แล้วนะฮะโดยโพสต์หน้า IG ของเจมมาเนี่ยแหละพร้อมเขียนข้อความบอกว่ากลับมาแล้วค่ะรูปอยู่ครบค่ะแต่นางซ่อนนะฮะต้องค่อยๆเลือกออกมาค่ะซึ่งน้องสัญญาว่าจะทำหน้า IG ให้กลับมาเหมือนเดิมขอเวลา1คืนนะคะอย่างนี้เขาก็ขอบคุณ Instagram มากๆ
ก็สรุป เมื่อคืนเจมมาไม่ได้นอน
นี่เจมาก็คือทยอยปลดล็อกภาพต่างๆนานานะฮะ
ลงภาพใหม่ เราจะปลดล็อกภาพแต่ละอย่างเลย
ขณะที่นางเอกสาวคิมเบอร์รี่แล้วเก้าสุภัสรานะฮะต้องบอกว่า
นะฮะ
คือ9 8 ล้านกว่าคิมอะประมาณ9ล้านกว่า
ยอด follow
IG ก็เกือบจะโดนแฮ็กเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามี
มาส่งมาเหมือนกัน
ข้อความในลักษณะเดียวกันส่งมานะฮะ
Verify เหมือนกันไม่ใช่ Verify
ใช่แล้วคือทั้งคู่ก็ไหวตัวทันนะฮะไม่ได้เข้าไปกรอกข้อมูลนะฮะก็ยัง
นี่ไงก็เลยโพสต์เอามาโพสต์ให้ดูเลยเตือนภัย
ใช่นำข้อความดังกล่าวมาโพสต์เตือนภัยนะฮะก็คือ
นี่คุณผู้ชมดูมันพิมพ์อย่างนี้
คือมันมาจริงเลยมันเป็นหัวเหมือน IG เลย
คือถ้าเป็นเราเราอาจจะแบบไม่เข้าใจอ่ะเพราะว่าอ่านแล้วแปลไม่ออก
อ๋อไม่ถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่โดนแฮ็กหรอกเพราะอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษมาฉันก็ไม่อ่านแล้วฉันก็กรอกไม่เป็นว่าต้องกรอกยังไงคือฉันรอดแน่ๆสิ่งเนี้ย
ไม่เธอฉันรอดเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าไป
อืม
verify ตัวเองใช่ป่ะอ๋อฉันจำรหัสจำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
อืม คือเธอเมื่อวานอ่ะฉันเกี่ยวข้องกับเจมมาด้วยเพราะว่างานที่ดีลไปใช่ไหมก็คือยกเลิกก็คือจะเปลี่ยนไปลงอินสตาแกรมใช่ไหมแล้วคือปรากฏว่า IG เจมมาโดนแฮ็ก
แล้วยังไงอ่ะ
IG เจมมาโดนแฮ็กแล้วก็ลูกค้าก็โอเค confirm ว่าจะให้เจมมาลงอินสตาแกรมแทนอ่าฮะก็ลุ้นกันต่อไปสรุปว่าปรากฏสุดท้ายก็กู้คืนได้
เออ แล้วเขาแข่งหรือยังอ่ะ
ยังไม่แข่งกำลังจะแข่งแต่ที่สำคัญอีกหนึ่งคน มิ
มี
กลูกฉัน
เออ
เนี่ยแหละฮะเขาส่งมาเหมือนกันเข้าไปกรอกเขาโดนแฮ็กเหมือนกัน
โดน เอ้า
และที่สำคัญคือ
ทำไมมันมาหมดเลยกับคนในวงการเมื่อวานเนี้ย
ฉันก็เพิ่ง firm งานลง IG ของมิกไป
แล้วก็ไม่ได้
เมื่อวานเหมือนกันแล้วตอนนี้ IG โดนแฮ็กอยู่เธอ
แล้วก็ไม่ได้
คือนางก็โดนกรอกมาอย่างเงี้ยแต่ของ
ไม่ แล้วทำไมมันตะเวนไปหาคนดังหมดเลยอะเมื่อวานเนี้ย
ไม่คือเขาคนส่งลิงก์ต่อๆกันมาแล้วของไอ้มิกอะโหดมากเปลี่ยนชื่อไปแล้วแล้วก็เอาไปเล่นแล้วด้วย
เล่นแล้วด้วย
โพสต์ภาพแล้วด้วยน่าจะเป็นคนทางแขกคนตุรกีอะไรสักอย่างนี่แหละ
น่ากลัวมากอ่ะ
เล่นแล้วด้วยเธอแฮ็กอย่างนี้เลยเนี่ยเปลี่ยนชื่อไปหมดเลยแล้วก็รูปก็เหลือหนึ่งรูปแต่ยอดติดตามยังเหมือนเดิม
หน้าตาน่ากลัวมากอ่ะ เฮ้ย
สงสารนางอ่ะก็คือนางก็แบบโทรมาก็แบบเศร้าๆปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวไม่เป็นไรเดี๋ยวปั่นใหม่ละครออนก็ปั่นได้
ไม่ IG โดนแฮ็กไม่ว่าเธอฉันกับนางสร้างกันมาตั้งแต่ตอนยอดฟอ800อ่ะตอนนี้ 400,000 กว่า
เออ เออ
อยู่ก็โดนแฮ็กแล้วที่สำคัญ
เดี๋ยวก็มาใหม่
ทวิตเตอร์ โดนไปด้วย
เฮ้ย
ใช้เมลเดียวกัน
อ๋อคุณ
ใช้เมลเดียวกันทวิตเตอร์โดนไปด้วย
ผู้ชมต้องระวังนะ ถ้าเราใช้เมลของเราเนี่ยไป register ไอ้พวกแอปพลิเคชันต่างๆที่เป็นการเล่นในโลกโซเชียลเนี่ยระวังให้ดีจริงๆนะอย่าได้ปล่อย password หรืออีเมลอะไรไปให้ใครเลยนะถ้าไม่มั่นใจอ่ะในการกรอกอ่ะ
คือบางทีอ่ะ เราง่ายไงบางทีเราง่ายเวลาเรา regis อะไรต่างๆเราก็จะใช้ว่าอุ๊ยใช้ IG บ้างใช้อีเมลใน
อีเมลเลย
Facebook บ้างก็คือ
เออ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 
ลิงก์ต่อๆกันไปไงของมิกเนี่ยก็คือโดน IG ไป Twitter ไป
อันตรายมาก
คือตอนนี้ฉันพยายามเนี่ยใช้คนเดียวที่ทำให้เจมมาอยู่ หวังว่าจะกู้คืนมาได้นะฮะฝากความหวังไว้กับ IG Thailand ด้วยนะฮะว่าจะหวังว่าจะกู้มาได้
เออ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 